สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tommy Sloth นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ในการทำคลิปลง YouTube สำหรับคนมือใหม่นะครับ เริ่มต้นนะครับ ผมก็ เริ่มจากงบน้อย ทุกวันนี้ก็ยังงบน้อยอยู่ <laughs> นะครับ ผมจะมาแนะนำ อุปกรณ์ในการทำว่ามีอะไรกันบ้างสำหรับช่อง Tommy Sloth นะครับ แล้วก็คือต้องบอกก่อนว่ามันขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์ของตัวของทุกๆคนเองนะครับ อันนี้ ผมแค่แนะนำเฉยๆว่า มีอุปกรณ์อะไรบ้าง โอเคนะครับ เริ่มแรกครับเป็นโทรศัพท์มือถือก่อนเลยนะครับ ไม่มีโทรศัพท์ถ่าย ไม่มีคลิปลงแน่นอนนะครับ โทรศัพท์ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ขอให้ถ่ายได้ ถ่ายวิดีโอได้ถ่ายภาพนิ่งได้ ก็โอเคแล้วนะครับ แต่อย่างโทรศัพท์มือถือก็จะมีไมค์ใช่ไหมครับ ก็ แต่ผมก็ใช้ตัวหูฟังได้นะครับ ใช้หูฟังได้นะครับ ส่วนถ้าใครอยากใช้ไมค์ที่เป็นแบบว่าติดกับมือถือหน่อยก็อาจจะมีราคา อยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้แพงหรอกนะครับ ต่อมาเป็นขาตั้งกล้องนะครับ มันชื่อว่าไทโพสนะครับไทโพส ประมาณนี้ ยี่ห้อนี้แล้วก็รุ่นนี้นะครับ ผมซื้อมาประมาณไม่เกิน200 บาทนะ อย่างตัวขาตั้งกล้องเนี่ยมันสามารถตั้งโทรศัพท์ได้ แล้วก็ตั้งเป็นกล้องถ่ายรูปได้นะครับ อันนี้ผมจะถอยดู ประมาณนี้ครับ มันก็แยกออกแล้วก็ เอาตัวนี้เสียบเข้าไปนะครับ ไอ้ขาตั้งกล้องเนี้ยผมเคยเอาไปถ่ายลงบล็อกด้วยนะครับ เป็นบล็อกเกี่ยวกับงานไอดอล ลองไปดูได้ ตอนนั้นผมไปงาน Idol Exchange ที่ MBK Center นะครับก็ลองไปดูกันได้ ผมไอ้ด้านบนขวามือนะครับ ขวามือของทุกคนนะครับ แล้วก็หรือลิงก์ใต้ล่างคลิปครับ แล้วก็ไอ้ที่ตั้งขากล้องนะอยู่ตรงนี้นั่นคือเป็น อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่ง เป็นของซีรีส์ยี่ห้อซีรีส์ microphone stand กล่องนี้ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไว้ให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นรูปร่างแบบไหนนะครับ ที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะตั้งแค่เฉพาะ มือถือเท่านั้นนะครับ ราคามันอยู่ที่169 บาทนะครับ แล้วก็มีโคมไฟนะครับ เรียกว่าหลอดไฟ LED นะครับ ก็ อันนี้ผมใช้เป็น PP LED Light นะครับ ประมาณนี้นะครับก็อันนี้คืออุปกรณ์ที่ในการทำคลิปลง YouTube สำหรับคนงบน้อยจริงๆครับถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็นี่คือการ มาแนะนำอุปกรณ์ในการทำคลิปลง YouTube สำหรับคนงบน้อยนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง Tommy Sloth นะครับกด subscribe ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่มาก่อนใครเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ